โดนแล้วครับ โดนแล้วไง โอ้โหหลุด โอ้โห สวัสดี นักตกปลาทุกท่านนะครับผมช่างหน่อยเคแนนนะครับวันนี้เราก็มาดูหมายนี้กัน เป็นหมายเก่าๆนะครับที่เราเคยเอาอีตุนมาลงกันแถวหลังบ้านผมนี่แหละ ซอยนะครับมันอยู่ในซอยหลังบ้าน มาดูซิว่าจะมีตัวไหม King Cobra สีแดงครับ สับทีๆทรายนิดๆน้ำฉีดออกด้านข้างนะครับ นี่เลย ผ่านศึกมาเยอะครับ แดดอ่อนๆ โฟกัสให้มันกัดตรงนู้นนะอย่ามากัดใกล้ๆ <laughs> ลมก็ยังแรงๆหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูครับ แล้วโดนครับโดนแล้ว ร้อย นะครับกับปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับสีแดงนะครับ แต่มันกัดยันตัวเหยื่อเลยเห็นไหมครับ สับทีๆใส่นิดๆนะครับน้ำฉีดออกด้านข้างนะครับ King Cobra นะครับหรืออีตุ่นปากเป็ดนะครับสีไหนก็หมานนะครับ ไม่อุ้ยสีแดงดีสีนุ่มไม่ครับ ปลากินทุกสีนะครับหมานทุกสีกินดีทุกหมายนะครับไม่เชื่อลองดูได้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเหยื่อนะครับจากค่ายจิ้นลัวไทยแลนด์นะครับ ตอนนี้มี2ตัวนะครับมี King Cobra กับอีตุ่นนะครับ เดี๋ยวรอ product ที่3ต้นปีหน้าครับเจ้าฉลามน้อยชาร์กี้พร้อมป่วนใต้น้ำแล้วต้นปีหน้าครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ทำสีลงลายอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวต้นปีหน้าเจอกัน ก็ฝากกันไว้ให้เป็นเหยื่อคู่จิ้นนะนักตกปลาพศนี้ด้วยแล้วกันนะครับ จากเหยื่อจากค่ายจิ้นลัวนะครับเหยื่อของเราใช้ง่ายทุกตัวลากมาเดี๋ยวปลากินเองจัดไป